สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวไทยยู Channel ครับวันนี้
มหาลัยต่างๆนะครับมาร่วมแสดงให้ความสนุกสนานให้กับ
จะพามาเที่ยวนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับงานนมัสการนะครับองค์พระธาตุชุม
ในงานนมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับประจำปี 2568
นะครับของเรานะครับ
ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
จังหวัดสกลนครของเรานะครับ
ใน
ที่จัดขึ้นนะครับในตำบลจังหวัดสกลนครของเรานะครับ
อยากให้ กรรมการนะครับกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
ตำบลธาตุเชิงชุมนะครับ
ในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น องค์พระธาตุเชิงชุมนะครับเราจะพาไปเที่ยวชมนะครับ ว่ามีอะไร ภายในงานนะครับตอนนี้บรรยากาศหนาวหนาวมากครับ เลยใส่เสื้อแขนยาวมาเลยนะครับ ครับตามไปชมเลยครับผมนะครับภายในงานนะครับ เห็นนะครับผู้คนก็จะพาแห่นะครับพามาแห่กันนะครับ วันนี้เป็นวันค่ำของวันศีลแล้วนะครับ ผมจะพาไปชมนะครับบรรยากาศภายในงานเป็นอะไรบ้างครับเนาะ บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะครับภายในงานนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็จะแห่โดยรอบนะครับ ไปองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ ของเราเนาะ แห่ครบ3 รอบนะครับ บรรยากาศหนาวมากครับ คืนนี้ครับ มุมภาพไม่ดีต้องผิดข้อขอไปมาณที่ด้วยนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับภายในวัดนะครับตอนนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุนะครับ ผู้คนก็จะมาสักการะไหว้บูชานะครับ องค์พระธาตุเชิงชุมนะครับของเรานะครับ บรรยากาศคึกคักมากเลยครับตอนนี้ครับ นี่จะเป็นใช้เครื่องเสียงสดนะครับ 1 ปีมีครั้งนะครับ งานนะครับจัดขึ้นนะครับ
บูชาองค์พระธาตุ 100 บาท
บรรยากาศหนาวมากครับปีนี้ครับ เป็นทางเข้านะครับ ก็จะเป็นร้านค้านะครับต่างๆนะครับ บรรยากาศผู้คนนะครับ ภายในงานนะครับคึกคักมากๆครับ กล้องอาจจะมีสั่นๆนิดนึงนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับนี่จะเป็นบีบอยนะครับ บีบอยการโชว์แสดงครับ บรรยากาศภายในงานครับ นี่ก็จะเป็นโซนครับภายในงานนะครับ ของกินเยอะแยะมากมายครับบรรยากาศภายในงานนะครับ นี่ก็จะเป็นเกาลัดนะครับ ร้านนี้ครับ แล้วก็จะเป็นร้านป๊อปคอร์นนะครับ
เปิดชิมได้นะครับ
สินค้าภายในงานนะครับ เยอะแยะมากมายครับ
ได้ขอขึ้นทะเบียนยาตำรับยาจากกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
นี่ก็จะเป็นของใช้ครับมีร้านหนึ่งนะครับ
คัดสรรเป็นสินค้าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มาตรฐานดีเด่นยอดเยี่ยมประจำจังหวัดโอท็อป5ดาวระดับประเทศแล้ว จึงรับรองได้ว่าเมื่อท่านมีอาการปวดปวดเมื่อยเมื่อยมือชาเท้าชา ปวดข้อ ปวดหัวเข่า ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกปวดลึก
ซื้อไม่ว่าจะทานฟรีนะคะ
ปวดหัวมึนงงเส้นเลือดขอดใช้ยาหม่อง
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าม้าหมุนนะครับ บรรยากาศงานวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี ชิงช้ามาหมุน หลายจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าหมุนแบบยักษ์นะครับ อีกด้านข้างก็จะเป็นแบบหมุนแบบโยกไปนะครับ รวมไปถึง มีชิงช้า นะครับ ชิงช้าแบบนี้ก็มีนะครับ แบบนี้ครับ เป็นม้าหมุน แล้วก็ชิงช้าแบบรถถังก็มีรถไต่ถัง นี่ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ เป็นเดอะวันนะครับ ตัวนี้นะครับ ชิงช้าสวรรค์เดอะวันนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ กล้องไม่ค่อยอาจโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ นะครับ อันนี้บรรยากาศภายในงานหลังวัดนะครับ ของกินของใช้เยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับผม ทุกอย่างราคาของจับต้องได้นะครับนี่นะครับภายในงาน เยอะแยะมากมายครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ หลากหลายร้านกันเลยทีเดียว คนเยอะมากๆครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับคืนสุดท้ายนะครับนี่นะครับ งานวัดพระธาตุ นมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับ ประจำปี
เออจบแล้วจบแล้ว
2568 ตรงนี้นะครับ
จบแล้วจบแล้วไปแล้ว จบแล้วจบแล้ว นึกว่าจังหวะตก ไม่ใช่ว่ะซิงคอม
ของกินแต่ละร้านนะครับอร่อยน่าทานมากๆครับ มีหลากหลายอย่างนะครับ ปลาน้ำ ของกินอย่างเช่น หลายจุดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีนะครับ นี่จะเป็นของใช้อีกอย่าง น่าจะติดเป็นครีมราคาไม่แพงครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ
เจ็ดเรื่อยขนาด
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขนมโดนัทนะครับ แบบเสียบไม้ไส้จะมี นี่ก็จะเป็นร้านทุเรียนครับนี่ก็จะเป็นร้าน ไส้ทองนะครับ จะเป็นเสื้อผ้า ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องบ่าวอุทัย Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สร้างคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดติดตามนะ